เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2561 เวลา 14:02 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จพระราชดำเนินไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคำชมพู หมู่ 9 ตำบลบ้านต้อง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ เพื่อทรงติดตามการดำเนินการโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ทรงเปิดป้ายโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคำชมพู ซึ่งจะตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2558 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคำชมพู ตำบลบ้านต้อง อำเภอเซกา เป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแห่งที่ 4 ของจังหวัดบึงกาฬ อยู่ภายใต้การจัดการเรียนการสอนของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 ค่ายเสนีรณยุทธจังหวัดอุดรธานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 143 คน มีครูตชด. 6 นาย และครูอื่นๆอีก 4 คนในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเยี่ยมหน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย Khon Kaen ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย Khon Kaen ตรวจรักษาสุขภาพช่องปากให้กับประชาชน ซึ่งอาจารย์ทันตแพทย์ชยวัฒน์ อนันต์สุชาติกุล หัวหน้าหน่วยส่งเสริมสุขภาพและการบริการวิชาการแก่ชุมชน คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย Khon Kaen รักษาการประธานหน่วยทันตกรรมพระราชทาน ได้นำทีมแพทย์และทันตบุคลากรจำนวน 28 คน ให้บริการตรวจรักษาสุขภาพช่องปากให้กับนักเรียนและประชาชน โดยมีโรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัย Khon Kaen โรงพยาบาลบึงกาฬ โรงพยาบาลเซกา จังหวัดบึงกาฬ ออกหน่วยให้บริการเช่นเดียวกัน อาจารย์ทันตแพทย์ชยวัฒน์ อนันต์สุชาติกุลกล่าวว่า วันนี้หน่วยทันตกรรมพระราชทานได้ให้บริการถอนฟัน การอุดฟัน ขูดหินปูน และเคลือบฟลูออไรด์ได้ลงตรวจคนไข้ไป 119 คน อุดฟัน 22 ราย ขูดหินปูน 14 ราย ถอนฟัน 23 ราย เคลือบฟลูออไรด์ 55 ราย และตรวจสุขภาพช่องปาก 5 ราย ขอขอบคุณทันตแพทย์ในจังหวัดบึงกาฬที่มาช่วยกันอีก 7 คน รวมทั้งนักศึกษาจิตอาสา และเจ้าหน้าที่คณะทันตแพทยศาสตร์ของเราทุกคน ที่ร่วมใจกันตรวจรักษาสุขภาพช่องปากให้กับคนไข้ได้หมดทุกคน แม้วันนี้ฝนจะตกปรอยๆสลับกับแดดร้อนๆ และก็รู้สึกเหนื่อย แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้หายเป็นปลิดทิ้ง เมื่อสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จมาถึง ทรงยิ้มให้และได้มีโอกาสถ่ายรูป โดยได้ยืนข้างๆพระองค์ รู้สึกมีความสุขและภูมิใจอย่างยิ่งที่จะได้ให้บริการดูแลสุขภาพช่องปากให้แก่ประชาชนอย่างเต็มความสามารถ การเดินทางไปออกหน่วยของหน่วยทันตกรรมพระราชทานในครั้งนี้ เป็นระยะทางไกล ใช้เวลาเดินทางไปกับกว่า 8 ชั่วโมง แม้รถตู้ของทีมทันตแพทย์จะพบอุปสรรค รถติดหล่มบนเส้นทางที่แคบ แต่ก็ไม่อาจทำให้ทันตบุคลากรจิตอาสารู้สึกท้อใจแต่อย่างใด ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และการมุ่งมั่นทำงานสนองตามพระราชหฤทัยของพระองค์ ที่ทรงห่วงใยในความทุกข์ยากของประชาชนเกี่ยวกับสุขภาพช่องปาก จึงมุ่งมั่นทำงาน นำองค์ความรู้วิชาการและวิชาชีพทันตกรรมออกให้บริการแก่สังคม และให้บริการรักษาสุขภาพช่องปาก โดยไม่คิดมูลค่า สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมานานกว่า 25 ปี